บทที่ 70 ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ล้วนขึ้นอยู่กับคนคนเดียว KurukFields นี่คือสนามเด็กเล่นสำหรับลูกสิงโตทุ่งหญ้าระดับ 6 ในช่วงนี้ของเกม มีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่จะมาที่นี่เพื่อฟาร์มและอัพเลเวล นั่นเป็นเพราะระดับที่นี่สูงเล็กน้อย ยิ่งกว่านั้น มอนสเตอร์มีจำนวนมากและเป็นกลุ่มทำให้ฆ่ายาก ลูกสิงโตทุ่งหญ้าเหล่านี้ล่าเป็นกลุ่ม 3-5 ตัว บางครั้งพวกมันยังถูกสิงโตทุ่งหญ้า elite ตัวเต็มวัยตามมาทำให้จัดการยากมาก อย่างไรก็ตาม ขณะนี้มีปาร์ตี้ 6 คนอยู่ในทุ่งนี้ ต่อสู้กับกลุ่มสิงโต สาวคนหนึ่งใส่เกราะสีน้ำเงิน โบกดาบใหญ่ เผชิญหน้ากับสิงโตทุ่งหญ้าโดยตรง เธอไม่เพียงแต่หลบเล็บแหลมของสิงโตทุ่งหญ้าได้อย่างง่ายดาย เธอยังฉวยโอกาสโจมตีและสร้างความเสียหาย รูปลักษณ์กล้าหาญของเธอ สามารถสะกดใจแม้แต่ผู้หญิงได้ สาวคนนี้คือ SnowGoddess เจนเทิลสโนเธอไปถึงระดับ 5 แล้ว และสวมชุดอุปกรณ์บรอนซ์ระดับ 4 AzureScar ในมือของเธอถือดาบผู้พิชิตระดับ Mysterious Iron เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ พลังปัจจุบันของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมี Shield Warrior ที่ไม่แพ้ใคร แทงลูกสิงโตทุ่งหญ้าสี่ตัวพร้อมกัน นักบำบัดของปาร์ตี้ เสี่ยวยื่อเอ๋อ สวดมนต์ มือที่ละเอียดอ่อนของเธอ เขียนตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์ในอากาศ เสี่ยวยื่อเอ๋อดูแล Shield Warrior ขณะเดียวกันก็รักษาเจนเทิลสโนทำให้ HP ของทั้งคู่อยู่เหนือเส้นปลอดภัย FlameWitcher เจ้าเหยื่อรู่ก็สวมชุดอุปกรณ์FantasyFlame ระดับ 4 เช่นกัน ลูกไฟขนาดใหญ่ยิงออกมาจากมือของเธออย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความเสียหายที่น่าขนลุกปรากฏเหนือหัวของสิงโตทุ่งหญ้า ในไม่กี่ช่วงเวลา พวกเขาสังหารกลุ่มสิงโตที่นำโดย elite เจนเทิลสโนหยิบของ drop จากสิงโตทุ่งหญ้า พบว่าเป็นหนังสือทักษะไม่มีอุปกรณ์ drop จากนั้นเธอมองไปยังเสี่ยวยื่อเอ๋อกล่าวว่า เสี่ยวยื่อเอ๋อ นี่คือ SacredLightShield ของเธอ เรียนรู้เร็วๆ หลังจากพักแล้ว เราจะค้นหาสิงโตทุ่งหญ้าตัวอื่นต่อไป เราต้องได้ทักษะ Revival ให้ได้ ยอดเยี่ยม ด้วยทักษะนี้การรักษาจะไม่หนักหน่วงอีกต่อไป เสี่ยวยื่อเอ๋อพูดอย่างมีความสุข ขณะรับทักษะ ขณะกำลังพัก เจ้าเหยื่อรู่ถามด้วยน้ำเสียงอยากรู้อยากเห็น สโน HammerTrading ได้รับชื่อเสียงมหาศาลแล้ว เราควรส่งคนไปรับสมัครเขาอย่างน้อย เราสามารถเพิ่มชื่อเสียงของกิลด์ได้ หากเราสำเร็จ ยิ่งกว่านั้น ทักษะการตีเหล็กของเขาก็ไม่เลว มันจะเป็นเรื่องน่าเสียดายหากเราปล่อยให้กิลด์อื่นแย่งเขาไป ไม่ต้อง อีกไม่นาน อุปกรณ์บรอนซ์ระดับ 3 จะมีค่าน้อย เขารู้แค่วิธีตีอุปกรณ์บรอนซ์ระดับ 3 และไม่มีแบบแปลนการตีเหล็กสำหรับอุปกรณ์ระดับสูงกว่า ทำไมเราต้องใช้เงินก้อนใหญ่ต่อสู้เพื่อแย่งเขา เราแค่เสียโอกาสหาเงินเล็กน้อย ยิ่งกว่านั้น เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่กิลด์ของเราจะสามารถได้แบบแปลนการตีเหล็กสำหรับอุปกรณ์บรอนซ์ระดับสูง เราต้องการเขาทำไม เจนเทิลสโนส่ายหัว เธอไม่มีความสนใจเฉพาะเจาะจงต่อคนอย่าง HammerTrading แต่กลับพูดว่า ตรงกันข้าม ฉันสนใจ BlackFlameForger มากกว่า โดยเฉพาะการกระทำของช่างตีเหล็กคนนั้น ฉันไม่สามารถเห็นทะลุเจตนาของเขาได้ หากเขาต้องการดึงดูดความสนใจของกิลด์ชั้นนำและโดดเด่น แล้วเขาไม่มีเหตุผลที่จะซ่อนชื่อ จะมีกิลด์ใหญ่มากมายติดต่อเขา อย่างไรก็ตาม เขาซ่อนชื่อ ป้องกันไม่ให้ใครติดต่อเขาได้ นั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ตัวตน แต่เขายังคงแข่งขันกับ HammerTrading ลดราคาอุปกรณ์ของเขา และให้ทุกคนรู้จักเขาอีกครั้ง ตอนนี้ที่เขาเข้ามาในสายตาของเรา ในช่วงเวลาที่เร่าร้อน เขาก็ถอนตัวจากการแข่งขันอย่างกระทันหัน และจางหายจากสายตาของเราอีกครั้ง เขานำอุปกรณ์ตีเหล็ก 3 ชนิดที่แตกต่างกันมาให้เราอย่างต่อเนื่อง การสามารถได้แบบแปลนการตีเหล็กสำหรับอุปกรณ์บรอนซ์มากมายขนาดนั้น แสดงให้เห็นว่าเขามีความแข็งแกร่งมาก แต่ทำไมเขาถึงถอนตัวอย่างกระทันหัน เป้าหมายของ BlackFlameForger คนนี้คืออะไร หรือเขาถอนตัวเพราะเขาบรรลุเป้าหมายแล้ว จนถึงตอนนี้ ฉันยังไม่รู้ว่า BlackFlameForger คนนั้นพยายามทำอะไร เขาเต็มไปด้วยความลึกลับในทุกด้าน สโน ฉันให้คนไปค้นคว้าช่างตีเหล็กคนนี้ดีไหม หลังจากได้ยินเธอพูดแบบนั้น แม้แต่ฉันก็อยากเห็นว่าเขาเป็นคนแบบไหน หลังจากได้ยินการวิเคราะห์ของเจนเทิลสโนความตระหนักก็เกิดขึ้นกับเจ้าหยื่อรู่ เธอเกิดความสนใจต่อ BlackFlameForger คนนี้อย่างกระทันหัน เธอก็รู้สึกว่าคนนี้ไม่ธรรมดา ความสนใจต่อตัวตนของ BlackFlameForger ของเธอล้นออกมา แค่คิดถึงการสามารถเปิดเผยตัวตนของคนนี้ ก็ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ในขณะเดียวกัน ภายในห้องตีเหล็กระดับกลาง บนชั้นสองของสมาคมช่างตีเหล็ก ทุกคน การพิจารณาของพวกคุณเป็นอย่างไร HammerTrading นั่งไขว่ห้าง ถามอย่างสบายๆ ขณะมองตัวแทนของกิลด์ชั้นนำด้วยตาเหยียดหยี อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขที่ HammerTrading ตั้งไว้ทำให้กิลด์ชั้นนำเหล่านี้เงียบ เงื่อนไขของ HammerTrading รุนแรงเกินไป แค่วิลล่าที่เขาต้องการในเมืองที่เขาอาศัย และเงินเดือนประจำปี 5 ล้านเครดิต ก็ทำให้กิลด์เหล่านี้ถอยกลับไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึงที่เขาต้องการให้ทรัพย์สินทั้งหมดถูกจัดลำดับความสำคัญให้เขา การปฏิบัติเช่นนั้น อาจจะมีเฉพาะหัวหน้ากิลด์และรองหัวหน้าเท่านั้นที่ได้รับ ในขณะที่ HammerTrading ต้องการการปฏิบัติเช่นเดียวกับเขา แล้วนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ในฐานะเท่าเทียมกับหัวหน้ากิลด์และรองหัวหน้าหรือ พวกคุณต้องคิดให้ชัดเจน มันไม่ง่ายสำหรับฉันที่จะสร้างชื่อเสียงยิ่งใหญ่เช่นนี้ ตราบใดที่ฉันเข้าร่วมกิลด์ของคุณ ความนิยมของคุณจะเพิ่มขึ้นทันที และเหนือกว่ากิลด์อื่น คุณจะไม่ขาดแคลนอุปกรณ์บรอนซ์และจะสามารถหาเงินก้อนใหญ่ได้ เพราะเทคนิคการตีเหล็กของฉัน ราคาที่ฉันเสนอไม่ควรถือว่ามาก HammerTrading พูดพร้อมรอยยิ้ม ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความหมายที่ว่า หากคุณไม่รับสมัครฉัน จะมีคนอื่นที่จะรับ อย่าเสียใจเมื่อเวลานั้นมาถึง HammerTrading ทำให้กิลด์ชั้นนำเหล่านี้อยู่ในอำนาจของเขา ตอนนี้กิลด์ชั้นนำแต่ละแห่ง ต้องการก้าวไปข้างหน้ากว่าคนอื่น หากเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะสามารถมีความได้เปรียบที่ใหญ่กว่าในการควบคุมเมือง ความมั่งคั่งที่มาพร้อมกับการควบคุมเมือง เสมือนไม่ใช่ที่เพียงเครดิต 5 ล้าน และวิลล่าจะเปรียบได้ ราคาที่ HammerTrading ขอถือว่าต่ำ มองไปที่ตัวแทนของกิลด์ชั้นนำเหล่านี้ แม้ว่าใบหน้าของพวกเขาจะแสดงความลังเล แต่ดวงตาของพวกเขาส่องแสงด้วยความมุ่งมั่นที่จะรับสมัครเขา HammerTrading รู้สึกอย่างกระทันหันว่าการกระทำของเขาในการลงทุนทรัพย์สินทั้งหมดในการแข่งขันครั้งนี้ฉลาดจริง ๆ หากเขาไม่กล้าใจยืมเงินจากนักปล่อยกู้ในวินาทีสุดท้าย เขาอาจแพ้ Black Flame Forger จริง ๆ โชคดีที่ Black Flame Forger กัดฝุ่นก่อนเขาหนึ่งก้าวทำให้เขาได้ลิ้มรสผลแห่งชัยชนะในที่สุด ขณะที่ HammerTrading กำลังพอใจกับตัวเอง สีหน้าของตัวแทนจำนวนมากรอบโต๊ะประชุมก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ทุกคนเผยออกซึ่งสีหน้าตกใจและปีติยินดี พี่ HammerTrading ผมขอโทษจริง ๆ แต่กิลด์ของเราตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันนี้ และยอมให้กิลด์อื่น กิลด์ของเราจะไม่เข้าร่วมอีกต่อไป และผมยังมีธุระต้องทำ ผมขอตัวก่อน ตัวแทนของ Star River Federation พูดอย่างกระทันหัน ราคานี้สูงเกินไป กิลด์ของเราสามารถยอมแพ้ได้เช่นกัน เราหวังว่าจะได้ร่วมมือกับคุณในอนาคต ในครู่หนึ่งตัวแทนกิลด์ทั้งหมดเริ่มออกไป ยิ่งกว่านั้น ทุกคนดูเหมือนจะรีบร้อน ราวกับพวกเขาช่วยไม่ได้แต่ต้องวิ่งไปที่อื่นทันที ไม่ต้องการเสียเวลาแม้แต่น้อย พวกคุณหมายความว่าอย่างไร ไม่เจรจาต่ออีกแล้วหรือ พวกคุณอย่าเสียใจ ฉันเป็นช่างตีเหล็กที่สามารถสร้างอุปกรณ์บรอนซ์ได้ ฉันจะไม่เข้าร่วม แม้ว่าพวกคุณทั้งหมดจะมาขอร้องฉัน การสามารถตีอุปกรณ์บรอนซ์ได้เป็นเรื่องน่าทึ่งหรือ ตอนนี้บ้านประมูลกำลังขายแบบแปลนการตีเหล็กสำหรับอุปกรณ์บรอนซ์ ด้วยแบบแปลนการตีเหล็ก เราสามารถเลี้ยงดูช่างตีเหล็กของเราเอง เราไม่ต้องใช้เงินถึง 5 ล้านเครดิตเลย ตัวแทนคนหนึ่งหัวเราะเยาะ HammerTrading อย่างเย็นชาก่อนออกจากห้องตีเหล็ก คุณพูดอะไร พูดให้ชัดเจนก่อนไป HammerTrading ลุกขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากได้ยินสิ่งนี้ เขาคิดว่าเขาได้ยินผิด หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า HammerTrading จะต้องเผชิญกับความจริงที่สะเทือนใจเกี่ยวกับแบบแปลนการตีเหล็กในบ้านประมูล และความลึกลับของ Black Flame Forger จะเริ่มเปิดเผย ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 71 จุดสนใจของบ้านประมูล หรือสนับสนุนการอ่านนิยายแปลโดยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม S 20 NO 93 IL รา Nano Machine รวม S 2 VNYHDEO ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อ